สะดวก ปลอดภัย ไร้อุบัติเหตุ กรมทางหลวงเตรียมพร้อมมาตรการรองรับการเดินทางในช่วงเทศกาลและวันหยุดยาว นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม มีความห่วงใยประชาชนในการเดินทาง ช่วงเทศกาลและวันหยุดยาว โดยมอบนโยบายให้กรมทางหลวง เตรียมความพร้อมในการให้บริการประชาชนอย่างเต็มที่ และกำหนดมาตรการเพื่ออำนวยความสะดวกและปลอดภัยแก่พี่น้องประชาชนในการเดินทาง หนึ่ง มาตรการด้านการเตรียมความพร้อมของทางหลวง ซ่อมแซมผิวทางจราจร ให้มีผิวทางที่ดี ไม่มีหลุมบ่อ ซ่อมแซมไฟฟ้าแสงสว่าง ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่ในเขตทางหลวง เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็น ติดตั้งและทำความสะอาดป้ายสัญลักษณ์ให้เด่นชัด สอง มาตรการด้านการอำนวยความปลอดภัยเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ได้แก่ ดำเนินการแก้ไขจุดเสี่ยง จุดอันตราย ปิดจุดกลับรถ ทางร่วม ทางแยก พร้อมทั้งติดตั้งป้ายเตือน โดยบูรณาการร่วมบริหารการจราจรบริเวณจุดตัดรถไฟ ติดตั้งแบรีเออร์ น้ำและกรวยยาง ช่วงทางโค้ง หรือจุดที่มีความเสี่ยง จัดเตรียมเจ้าหน้าที่และรถสำหรับตรวจสอบเฝ้าระวัง บูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกวดขันวินัยจราจร สาม มาตรการด้านอำนวยความสะดวก ตั้งเต็นท์จุดพักรถ บริการห้องน้ำบริเวณหมวดทางหลวง บริหารการจราจรเปิดช่องทางพิเศษในช่วงการจราจรติดขัดและหนาแน่น ติดตั้งป้ายแนะนำทางเลือกทางเลี่ยงในการเดินทาง เตรียมพร้อมรถ Mobile Service Car ให้ความช่วยเหลือกรณีฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมสั่งการเจ้าหน้าที่ทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกปฏิบัติงาน ทำการคัดกรองและตรวจวัดอุณหภูมิเจ้าหน้าที่ก่อนเข้าปฏิบัติงาน และประชาชนก่อนเข้าใช้บริการในพื้นที่ ติดตั้งจุดแอลกอฮอล์เจลล้างมือส่วนกลาง และหมั่นทำความสะอาดพื้นที่ให้บริการประชาชน หากประชาชนต้องการสอบถามสภาพเส้นทาง สภาพการจราจร หรือต้องการความช่วยเหลือ สามารถติดต่อได้ที่ สำนักงานทางหลวง แขวงทางหลวง หมวดทางหลวงในพื้นที่ และสายด่วนกรมทางหลวง หนึ่งห้าแปดหก โทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง